Hi Hi เธอสองคนได้งานด้วยกันบ่อยนะ เป็นไงบ้างมาถึงกี่โมง
มาถึง8:05
8:05
ใช่
พูดภาษาไทยได้ไหมฮะ
ยังไม่ตื่น
ช่างแต่งหน้ามืออาชีพสุดๆเลยนะคะ นางแบบก็มืออาชีพ ช่างแต่งหน้าก็มืออาชีพ
มิจฉาชีพ
อ๋อมิจฉาชีพเหรอ
ใช่
โอเคได้ได้ เกิดอะไรขึ้นฮะ
เดี๋ยวขอคิดใหม่ก่อน เอาใหม่
5 4 3 2คัดฟัง เกิดอะไรขึ้นฮะ
ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ ทำไมเหมือนผู้กระทำ <laughs> ทำไมเหมือนผู้กระทำเลยไม่พี่เขา ไม่ได้กินข้าวก็เลย
อ๋อ
เป็นลมอาจจะใช่
เป็นลมนะฮะ
ก็เป็นกำลังใจให้พี่เขาครับ
พี่หรือรุ่นเดียวกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ท่าและบาร์ดี้
ทุกท่าและบาลี่คืออะไรคะ
คืออย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้โดนลวนลามอะไรเลย ชินยัง ชินไหมฮะ
ชินแล้วครับ
อุ๊ย
อย่าชินนะคะ อะไรแบบนี้อย่าชิน อย่าชินนะ อย่าชิน
ขนาดนี้ละค่ะ
ทุกคนมองอ่ะ
เธอสวยจังเลยอะค่ะอุ้ยขอโทษฉันชอบหมุนห้องเธอจัง present look วันนี้สิคะ
วันนี้ลุกบายแชทนะคะ
นะคะ เตรียมตัวได้เลยค่ะ
ไปแล้วน้องไปเรียน รีบไปเรียน
โนอาโนอาคนนี้พูดภาษาไทยไม่ได้
คนเดียว
อาชิอาชิ How are you? You can speak English with him นะ ไซโยนาระอะฮะ รู้จักคุณรู้จักพี่ๆหรือยังอ่ะ
อุ้ยเราเชื่อจริงเหรอ
Hi Hi ทั้งสามคน Hi Hi ปอมไม่ให้ความร่วม คนอะไรทำไมมันหล่อขนาดนี้
เนาะ <laughs>
หล่อไหมคะ สุดๆ